รีใบเรียบร้อยแล้ว ให้มันโป่งๆแบบนี้พี่น้อง บ่แม่นว่าสิดูแต่ใบ หมากก็บ่ได้กิน พอดีใบอะงามงามบ่ไหวดอก เนาะ ปลูกก็อยากกินผลผลิตเหมือนกันนะคะ อยากเก็บผลผลิตเหมือนกันนะคะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้บ่มีหยังหลาย มาเว้าเรื่องบักพริกพี่น้อง บักพริก บักพริก บักพายเฮานี่ล่ะ มันสูง มันเก็บบ่ไหวจนได้ปีนกำแพงมาเก็บพี่น้อง ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว หนึ่งปี ยังบ่ถึงหนึ่งปีดีมั้ง ปีหนึ่งล่ะพี่น้องนี่ มันสูง มันสูง ตอนแรกๆปุ้ยก็สิถอนถิ่มแล้วเด้ เพราะว่ามันบ่เป็นหมาก บัดทีนี้ จั่งใดบุ นางก็เบียดกำแพงเบียดเบียด พอเห็นแดดเท่านั้นล่ะพี่น้อง พอเห็นแดดมันก็ นี่ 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 มันก็ขึ้นเลย มันก็ขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ตอนแรกมันเป็นเพลี้ยลง ปุ้ยก็ไม่เชื่อหรอก ปุ้ยก็อันเบิ่งในคลิปของอันที่ ที่อัน YouTube นำกันนี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าให้เอายาสีฟัน ยาสีฟันอัน ผสมน้ำแล้วก็มาพ่นลองเบิ่งลองไล่เพลี้ยพี่น้อง เออ มันก็ได้ผลอยู่เด้อพี่น้อง อย่าลืมนะคะ ยาสีฟัน ยาสีฟันบีบใส่น้ำแล้วก็พ่นเลยจ้า ลองไล่มันเบิ่ง แต่ว่านี่ใบเฮามันหนา ลูกมันก็เลยบ่ค่อยดก ทีเนี้ย ปุ้ยก็จะมาเก็บใบ เก็บใบลิใบมันออกพี่น้อง ไม่ให้มันหนาแน่นเนี่ยให้มันโป่งๆ มันสิได้ไปบำรุงหน่วยมันพี่น้อง บำรุงลูกมัน มันจะได้อวบๆลูกใหญ่ๆ ลองดูนะคะทุกคน ลองเฮ็ดวิธีเดียวกันกับแม่ปุ้ยนี่ล่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย แม่ปุ้ยสูงร้อยหกสิบสอง นางอะ อันสูงอันท่วมหัวเย็นมือแม่ปุ้ยแม่พี่น้อง คิดเบิ่งว่ามันสิสูงส่ำใด อันตอนนี้ที่เว้าอยู่นี่ก็นั่งอยู่กำแพงเด้พี่น้อง นั่งอยู่กำแพง เด็ดเด็ดไปนำกันนี่ล่ะจ้า เด็ดให้มันโป่งออกนี่ วิธีของมัน ปลูกลองเบิ่ง ปลูกลองเบิ่ง อัน อันซื้อคำว่าไปซื้อบ่ไปซื้อตามตลาดก็พอได้กินนั่นล่ะพี่น้อง พอได้เก็บฝากพี่ฝากน้องอยู่ ถามว่าได้ขายบ่ก็บ่พอได้ขายดอก สิเอาหยังมาขายนี่เห็นบ่นี่พี่น้อง ไม่ดก แต่ก็พอได้กินจ้า โอเค ฝากเพื่อนฝากนั่นเบิ่ง ชมคลิปแม่ปุ้ยแหน่เด้อจ้า นี่ล่ะกำลังแดงจ้า โอเคเด้อจ้า มื้อนี้ก็บอกวิธีการ อ่า ปลูกบักพริกนั่นแหละพี่น้อง อย่าท้อเด้อผู้ใดคันผู้ใดเพลี้ยลงอะ สู้มันต่อไปจ้า ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ